นี่ถ้าตั้มไม่โทรหาดิวอะ ดิวก็จะไม่บอกตั้มเลยใช่ไหมว่าดิวเข้าโรงพยาบาล
ดิวเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอะ แล้วก็ไม่อยากให้ตั้มเป็นห่วงด้วย ขอบคุณนะ ที่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเนี่ย แถมยังต้องมาส่งที่บ้านด้วยอะ
อืมแล้ว กับดอมล่ะ เป็นยังไงบ้างได้คุยกันหรือยัง
ยังเลยอะ ยังไม่รู้เลย ว่าควรจะต้องทำยังไง บางที การทำเป็นไม่รู้ อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
แต่ตั้มว่าดิวควรคุยกับดอมให้รู้เรื่องนะ จะได้ตกลงว่าจะแก้ไขปัญหายังไงที่ทำให้ทุกคนโอเคมากที่สุด โดยเฉพาะเด็กสองคนน่ะ
เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นเพราะผู้หญิงคนนั้น อยากเข้ามาเล่นเกมกับดิว
ดิว แต่ดิวก็ไม่ควรเอาตัวเองอะเข้าไปอยู่ในเกมของเขานะ ตั้มรู้ว่าคุณเกวลินน่ะกำลังเล่นสงครามประสาทกับดิวอยู่ เพราะว่าเขาอยากให้ดิวเป็นฝ่ายที่ยอมถอยไปเอง ดิวไปทำอะไรอะ ดิวกินยาอยู่นะดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้
ดื่มภายใต้การดูแลของหมอ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ดิวก็แค่อยากดื่ม ดื่มให้มันลืม ดิวก็แค่อยากกลับไปมีความสุขเหมือนตอนที่เราอยู่มหาลัย ช่วงนั้นไม่ค่อยมีความสุขเลยอะ ดื่ม แล้วก็ใช้ชีวิตสุขไปวันๆ ไม่เห็นต้องมานั่งปวดหัว จนแทบจะเป็นบ้าอยู่ตอนนี้เลยอะ
งั้นก็เอาสิ ในตู้เย็นมีเบียร์หลายกระป๋องใช่ไหม ถ้าหมอดื่มเป็นเพื่อนคนไข้คงไม่เป็นอะไรมั้ง ชีวิตตอนนั้นมันมีความสุขมากเลยนะดิว
ใช่ ชีวิตตอนนี้มันโคตรแย่เลยว่ะ ดิวมีความฝันว่าอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ดอมแม่งนอกใจไปมีลูกกับคนอื่น ดิวทำอะไรผิดอ่ะทำไมดอมต้องทำแบบนี้กับดิวด้วย ทำว่าไหม บางที ตอนนั้นเราไม่น่าเลิกกันเลยเนาะ
ดิว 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 ถ้าสุดท้ายมันไม่ได้เป็น อย่างที่ดิวอยากให้มันเป็นล่ะ แล้วถ้าทุกอย่างมันแย่ลงไปมากกว่าเดิมอ่ะ ตั้มไม่อยากให้ดิวยื้อไว้แล้วนะ พอยิ่งยื้อดิวก็ยิ่งเจ็บอ่ะ แต่ดิวอย่าลืมนะ ว่ายังมีตั้มตรงนี้อีกคน
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้มา